มันจะไปเห็นที่คอนเสิร์ตใช่ป่ะเขาเปิดประตูเข้าไปแล้วแบบเขาเปิดเพลงนี้ฟังแล้วพี่กับพี่เน่งก็อยู่ คน
ผมอยากเห็นอันนี้
เอาแล้ว พร้อม
ผมอยากได้ซีดีที่ไม่มีเสียงร้อง
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวจะได้วันนี้
งั้นก็ต้องใช้แผ่นนี้ไปก่อน
สักพักผมก็มองพี่กับพี่เน่งแบบสองคนนี้ทำอะไรกันวะ
อยู่กัน9ยัง9แล้วนะ1 2 3นัด กู๊ดรอนมานัดกู๊ดรอน นัดกู๊ดรอน <coughs>
อยู่กับเขา
มิกกี้โบกรีน
ยังมี
มิกกี้โบกรีน แล้วก
มิกกี้
็ เอ้ยไม่ต้องแล้ว
อะไรนะข้อกัน
มา ปั๊มแท็บกี แบ่งเป็น3กลุ่ม นะเนี่ย คิดง่ายๆอย่างเงี้ยกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่ง ผม อยากให้แต่ละกลุ่มเนี่ย ผมกำหนดแค่ตัวละครนะตัวละครกับโจทย์ของเราก็คือโจทย์ของผมคือรักสามเศร้า
โอ้โหพี่ผีจะต่อยรอนปะเนี่ย
นะนี่คือโจทย์ของผมส่วนตัวละครที่ผมอยากได้นะ
ไม่เอาเอาไป
ตัวละครที่ผมอยากได้เนี่ยผมอยากได้ตัวละครที่ เดี๋ยวผมให้ไปแปลงร่างตัวเองด้วยนะ
แปลงร่างแล้วเออว่ะ
ผมอยากได้แบบ
เอาแบบเดิมได้ไหม
ขมุกขมอมเป็นแบบยาจกเป็นพเนจรเป็นอะไรแบบเนี้ย
เหมือนอยู่แล้ว
นะนึกถึงอันนั้นนะนึกถึงนะ พักกยาจกเป็นขอทานเป็นอะไรแบบเนี้ยแบบเลอะเลอะมอมมอมยุ่งเหยิงลุงลัง น่ะเซนเนี้ย
ซามูไรอ่ะ
แล้วช่วยวาดเลย
แล้วก็